เรื่องเล่าเงาอาถรรพ์ของน้องสาว ย้อนกลับไปเมื่อกว่า 50 ปีก่อนในหมู่บ้านเล็กๆ ที่แวดล้อมด้วยทุ่งนาและป่าเขียวชอุ่มมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าๆที่ดูทึบ และเย็นเยือกครอบครัวนี้ประกอบด้วยคุณพ่อคุณแม่ และลูกสาวสองคนพี่สาวอายุประมาณ 12 ปีส่วนน้องสาวคนเล็ก เพิ่งจะเข้าสู่วัย 9 ขวบ บ้านไม้หลังนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่รกร้างที่มีเรื่องเล่าถึงวิญญาณอาฆาตที่เคยสิงสู่อยู่แต่ด้วยฐานะที่ไม่ดีนักครอบครัวนี้ จึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะอาศัยอยู่ที่นี่แม้จะมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับความน่ากลัวของสถานที่ก็ตาม ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปในวันที่น้องสาว ซึ่งเป็นเด็กที่มีนิสัยร่าเริงสดใส จู่ๆก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างไม่คาดฝันเธอเริ่มเงียบขรึมและชอบนั่งอยู่คนเดียวในมุมมืดของบ้านนานวันเข้าอาการของเธอยิ่งแย่ลงน้องสาวเริ่มพูดคนเดียวราวกับมีใครบางคนอยู่ด้วยสายตาของเธอเปลี่ยนไปราวกับมองไม่เห็นความอบอุ่นของครอบครัวอีกต่อไป คุณแม่ซึ่งเป็นพี่สาวในตอนนั้น เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่ไม่สามารถอธิบายได้เธอมักจะเห็นน้องสาวยืนอยู่หน้ากระจกมองตัวเองในตอนกลางคืนเสียงกระซิบที่ฟังไม่รู้เรื่องดังขึ้นเป็นระยะระยะราวกับมีใครสักคนมากระซิบข้างหูเธอในความมืดมิด คืนหนึ่งเมื่อคุณแม่พี่สาวตื่นขึ้นมากลางดึกเธอได้ยินเสียงร้องไห้ของน้องสาว ดังมาจากในห้องนอนเล็กๆ ที่เธอนอนอยู่กับน้องเสียงนั้น ไม่ได้ฟังดูเหมือนเสียงร้องไห้ของเด็ก ธรรมดาแต่มันชวนขนลุกอย่างบอกไม่ถูกเธอเดินเข้าไปหาน้องสาวที่กำลังนั่งกอดเข่าอยู่มุมห้องสายตาของน้องสาวที่หันมามองกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนตัวสั่น น้องสาวเล่าให้ฟังว่าเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในกระจกผู้หญิงคนนั้นมีใบหน้าที่เบี้ยวบูดมือซีดเซียว เต็มไปด้วยบาดแผลเธอเอื้อมมือออกมาจากกระจกพยายามจะคว้าตัวเธอไปน้องสาววิ่งหนีออกมาจากกระจกและซ่อนตัวอยู่ในมุมห้อง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไฟในบ้านมักจะดับลงในช่วงดึก โดยเฉพาะในห้องที่น้องสาวอยู่บางคืนเสียงหัวเราะอันเยือกเย็นของผู้หญิงลึกลับก็ดังขึ้นทั่วบ้านทำให้ทั้งครอบครัวต่างพากันตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ คุณแม่พี่สาวเริ่มสังเกตเห็นว่าพฤติกรรมของน้องสาวยิ่งวันยิ่งแปลกประหลาดเธอเริ่มพูดคนเดียวบ่อยขึ้น พูดถึงหญิงลึกลับที่เธอเห็นในกระจก และบางครั้งก็พูดถึงสิ่งที่เหมือนจะเป็นคำขอร้องหรือคำเตือนของหญิงคนนั้น พ่อแม่เริ่มกังวลใจอย่างหนัก พวกเขาตัดสินใจพาน้องสาวไปพบหมอผีในหมู่บ้าน หมอผีใช้เวลาสักพักในการตรวจสอบอาการของน้องสาว และในที่สุดเขาก็ได้พูดถึงเงาที่ตามติดน้องสาวมาเงานั้น เป็นของวิญญาณผู้หญิงที่เสียชีวิตในพื้นที่นี้เมื่อนานมาแล้ว และไม่สามารถไปสู่สุคติได้ หมอผีแนะนำให้ครอบครัวทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ โดยใช้กระจกบานที่น้องสาวเคยเห็นหญิงลึกลับออกมาเป็นสื่อกลางพิธีนี้ ต้องทำในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง โดยมีสมาชิกในครอบครัวทุกคนเข้าร่วม คืนพิธีกรรมมาถึงครอบครัวรวมตัวกันในห้องที่มีกระจกบานนั้น พวกเขาจุดเทียนรอบๆ และเริ่มสวดมนต์ตามคำสั่งของหมอผีขณะที่พิธีดำเนินไปอากาศในห้องเริ่มเย็นยะเยือกจนสามารถรู้สึกได้ถึงลมหายใจของแต่ละคนสายตาทุกคู่จ้องมองกระจกบานนั้น ที่เริ่มสั่นไหวเบาๆ ทันใดนั้นเงาของหญิงลึกลับก็ปรากฏขึ้นในกระจกเธอพยายามจะออกมาจากกระจกอีกครั้งแต่คราวนี้หมอผีได้ใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ในการปลดปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่เงานั้นหายไปอย่างช้าๆ และในที่สุดก็สงบลง น้องสาวกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง พฤติกรรมแปลกๆหายไปจากเธอและบรรยากาศในบ้านก็กลับมาสดใสขึ้นอีกครั้งอย่างไรก็ตามครอบครัวนี้ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนั้น เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในที่อื่นแม้พวกเขาจะปลดปล่อยวิญญาณไปแล้ว แต่ความทรงจำอันหลอนนั้นยังคงตามหลอกหลอนทุกคนไปตลอดชีวิต หลังจากครอบครัวย้ายออกจากบ้านเก่าที่เต็มไปด้วยความหลอนและเงาแห่งความตายคุณแม่ในวัยเด็ก พยายามที่จะลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ความทรงจำนั้นกลับกลายเป็นเหมือนเงามืดที่ตามติดชีวิตของเธอไปทุกที่มันไม่ใช่แค่ความหวาดกลัวแต่เป็นความรู้สึกเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างยังคงเฝ้ามองอยู่ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนก็ตาม วันเวลาผ่านไปคุณแม่โตขึ้นเป็นวัยรุ่น และเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เธอแต่งงาน และมีครอบครัวเป็นของตัวเองแต่เหตุการณ์ในอดีต ยังคงหลอกหลอนเธอในความฝันที่เต็มไปด้วยภาพของหญิงลึกลับคนนั้น ที่ยังคงปรากฏตัวในกระจกบานเดิม เธอไม่เคยลืมรอยยิ้มอันน่าสยองสอสยอง และเสียงกระซิบที่ยังคงดังอยู่ในหูราวกับมันเกิดขึ้นในความจริง แม้จะพยายามลืม และเดินหน้าต่อไปแต่เหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นอีกครั้งในบ้านใหม่ ที่เธอย้ายเข้าอยู่เมื่อมีลูกคนแรกบ่อยครั้งที่เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินในช่วงดึก ทั้งที่ทุกคนในบ้านนอนหลับหมดแล้วไฟในบ้านก็มักจะดับ โดยไม่มีสาเหตุในคืนที่เงียบสงบเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นในมุมมืดของห้องทำให้เธอตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว ครั้งหนึ่งเมื่อคุณแม่ในวัยผู้ใหญ่กำลังอาบน้ำในห้องน้ำเธอเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหว ในกระจกสะท้อนภาพเงาเบลอๆของใครบางคนที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอในกระจกเธอหันกลับมามองแต่ไม่พบใครเลยเมื่อเธอหันกลับไปมองกระจกอีกครั้งภาพเงานั้นก็หายไป ความหลอนที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เริ่มหวนกลับมาอีกครั้งสายตาของเธอเริ่มมองเห็นเงาลึกลับ ในที่ต่างๆของบ้านลูกของเธอเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆคล้ายกับน้องสาวของเธอในวัยเด็กลูกสาวเล็กๆของเธอเริ่มพูดถึงป้าหน้าเบี้ยว ที่มักจะมาคุยด้วยในเวลากลางคืนทำให้คุณแม่หวาดกลัวและไม่แน่ใจว่าจะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไร เธอพยายามหาวิธีป้องกันไม่ให้เงาแห่งความหลอนนี้ มาทำร้ายลูกของเธอแต่ทุกวิธีที่เธอเคยลองกลับไม่เป็นผลหมอผีหลายคนที่เธอได้พบต่างบอกให้เธอทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณนั้น แต่ไม่ว่าจะทำมากแค่ไหนความหลอนก็ยังไม่หายไป คืนหนึ่งเมื่อความหลอนทวีความรุนแรงขึ้นอย่างถึงขีดสุดคุณแม่ตัดสินใจเผชิญหน้ากับมัน เธอจุดเทียนรอบๆห้องนอนของลูกสาวแล้ว นั่งลงสวดมนต์อย่างตั้งใจด้วยความหวังว่า จะสามารถปลดปล่อยวิญญาณที่ยังคงตามติดเธอมาตลอดชีวิต ในช่วงขณะที่เธอสวดมนต์เงาในห้องเริ่มเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตคุณแม่พยายามไม่สนใจ และตั้งสมาธิแต่ความหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเสียงหัวเราะแผ่วๆของหญิงลึกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังขึ้นเรื่อยๆราวกับเธอกำลังใกล้เข้ามาเงาสะท้อนของหญิงคนนั้นปรากฏขึ้นในกระจกอีกครั้งดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธเคือง และเธอกำลังจะเอื้อมมือมาหา คุณแม่ ด้วยความกล้าหาญที่เหลืออยู่เพียงน้อยๆคุณแม่ตัดสินใจที่จะพูดกับวิญญาณที่ตามรังควานเธอมานานปี ปล่อยฉันและครอบครัวไปเถอะฉันขอโทษถ้าทำอะไรผิดพลาดไปแต่ฉันไม่สามารถทนสิ่งนี้ได้อีกต่อไปแล้ว เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆแต่แน่วแน่ แสงเทียนส่องสว่างขึ้นชั่วขณะและเงาของหญิงลึกลับนั้นก็เริ่มจางหายไปเสียงหัวเราะเงียบลงเหลือไว้เพียงความเงียบงันที่แผ่ซ่านไปทั่วห้องคุณแม่รู้สึกว่าห้องเริ่มอุ่นขึ้นเหมือนมีแสงสว่างบางอย่างกำลังค่อยๆซึมซาบเข้ามาในความมืด หลังจากคืนนั้นคุณแม่ไม่เคยเห็นเงาของหญิงลึกลับอีกเลยความหลอนที่ตามหลอกหลอน เธอมาหลายสิบปีหายไปแต่ในใจเธอยังคงจดจำประสบการณ์นี้ได้อย่างชัดเจนเธอไม่เคยลืมความหวาดกลัวและความรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังถูกมองจากเงามืด หลายปีผ่านไปคุณแม่เริ่มปล่อยปลอจากเหตุการณ์ในอดีตได้มากขึ้นแต่บ่อยครั้งในความเงียบสงัดของกลางคืนเธอก็ยังคงหวนคิดถึงเงาของหญิงลึกลับที่เคยตามรังควานความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างคอยเฝ้าดูยังคงอยู่ในจิตใต้สำนึกของเธอแม้ว่าเธอจะสามารถสลัดมันออกไปได้ในชีวิตประจำวันแต่ในยามที่เธออยู่คนเดียวมันก็ยังคงตามกลับมาเป็นครั้งคราว คืนหนึ่งเมื่อเธอกำลังนอนหลับอยู่ขณะที่ความฝัน อันเงียบสงบกำลังพาเธอออกห่าง จากความเป็นจริงจู่ๆก็มีเสียงบางอย่างปลุกเธอขึ้นเสียงแผ่วเบาที่คุ้นเคยมันไม่ใช่เสียงหัวเราะเย้ยหยันเหมือนเมื่อก่อนแต่เป็นเสียงครางต่ำๆที่ฟังดูเศร้าโศกเสียงนั้นดังมาจากกระจกที่วางอยู่ข้างเตียง เธอเหลือบตาขึ้นมองและเห็นบางอย่างที่สะท้อนอยู่ในกระจก ใบหน้าของหญิงลึกลับคนนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนที่เคยเป็นดวงตาของเธอเปลี่ยนไปจากความโกรธเกรี้ยวเป็นความเศร้าและเสียใจราวกับเธอกำลังขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างเงาในกระจกค่อยๆเคลื่อนตัวไปหาเธออย่างช้าๆคุณแม่รู้สึกได้ถึงลมหายใจที่เย็นเยือกเข้ามาใกล้เธอพยายามจะหันหน้าหนีแต่ไม่สามารถขยับตัวได้ ท่ามกลางความหวาดกลัวที่ท่วมท้นเธอเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปความรู้สึกนั้น ทำให้เธอเริ่มสงสัยว่าบางทีหญิงลึกลับคนนั้นอาจไม่ได้ต้องการทำร้ายเธอแต่เธออาจต้องการบางอย่างที่ไม่เคยได้รับมาก่อน คุณแม่ตัดสินใจรวบรวมความกล้าอีกครั้งเพื่อพูดคุยกับเงาในกระจกเธอต้องการอะไรจากฉันเธอจะจากไปได้ไหมถ้าฉันช่วยเธอ ทันใดนั้นเสียงครางนั้นหยุดลงและเงาของหญิงลึกลับเริ่มเปลี่ยนเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เธอเห็นหญิงสาวในชุดไทยโบราณสีหน้าของเธอดูโศกเศร้าราวกับว่ามีเรื่องราวบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขหญิงสาวคนนั้น เริ่มพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่ก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันถูกฆ่าตายในที่แห่งนี้เมื่อหลายสิบปีก่อนความอาฆาตพยาบาทที่ฉันมีต่อคนที่ทำร้ายฉัน ทำให้ฉันติดอยู่ที่นี่ไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่าได้ฉันเคยคิดว่าจะตามรังควานทุกคนที่เข้ามาในบ้านนี้แต่เวลาผ่านไปฉันก็เริ่มเข้าใจว่าความเกลียดชังไม่ทำให้ฉันได้รับความสงบสุขฉัน ต้องการให้เธอช่วยปลดปล่อยฉันไปสู่ที่ที่ฉันควรจะไป คุณแม่ได้ฟังแล้วจึงเข้าใจว่าวิญญาณหญิงสาวคนนี้ไม่ต้องการทำร้ายใครเพียงแต่เธอต้องการให้ใครสักคนช่วยปลดปล่อยเธอจากความเจ็บปวดที่เธอเคยประสบในชีวิตคุณแม่รับปากที่จะช่วยทำบุญและสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้กับเธอในวันถัดไป หลังจากคุณแม่ทำบุญและสวดมนต์อุทิศให้กับวิญญาณหญิงสาวความรู้สึกของความอาฆาตและความกลัวที่เคยมีในบ้านก็เริ่มจางหายไปอากาศในบ้านกลับมาเป็นปกติและทุกอย่างก็สงบบนเงาวิญญาณหญิงสาวคนนั้นไม่เคยปรากฏตัวในกระจกอีกเลยแต่คุณแม่ยังคงเก็บกระจกบานนั้นไว้ไม่ได้ทิ้งไปไหนมันกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความทรงจำและเป็นบทเรียนที่เธอได้เรียนรู้ว่าความกลัวที่เรามีในชีวิตอาจจะเป็นเพียงเงาของความเจ็บปวดที่ไม่ได้รับการเยียวยา และในที่สุดคุณแม่ก็สามารถปลดปล่อยตัวเองจากเงามืดในอดีตและก้าวไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและความรักความทรงจำเหล่านั้นกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าที่เธอถ่ายทอดให้ลูกหลานได้ฟังเพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้และเข้าใจว่าความกลัวไม่สามารถควบคุมชีวิตเราได้หากเราเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าหาญ